สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Na Black สอนซ่อมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ vivo วาย สิบห้า นะครับ ตัวนี้มีอาการแบตไม่เก็บไฟนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตามให้ผมนะครับ ช่วยกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเปลี่ยนเลยนะครับ ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ ลำดับแรกนะครับ เราก็ต้องใช้เข็มนะครับ จิ้มถาดซิมออกมาวางไว้ก่อนนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ผมก็จะใช้พลาสติกแผ่นบางๆนะครับ หรือว่าท่านใดนะครับ มีไพ่ก็ใช้ไพ่แทนก็ได้นะครับผมก็เลาะไปใต้ฝาหลังนะครับ แล้วก็ทำการเปิดฝาหลังได้เลยนะครับ อันนี้ฝาหลังเขาจะครอบไว้เฉยๆนะครับ ก็ระวังแค่สายแพรสแกนลายนิ้วมืออย่างเดียวนะครับ เวลาเปิดมาแล้วก็ค่อยๆเปิดนะครับ ต่อไปเราก็ใช้ไขควงนะครับ ไข ฝาครอบสายแพรสแกนลายนิ้วมือนะครับ แล้วก็ใช้เล็บแกะก็ได้นะครับ อันนี้ผมใช้แหนบนะครับ ทำการ แกะออกมานะครับ แล้วก็เอามาวางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็แกะสายแพรสแกนลายนิ้วมือนะครับ ที่ติดกับฝาหลังนะครับ พอขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใช้ไขควงนะครับ ไขน็อตฝาครอบเมนบอร์ดออกนะครับผม เพราะว่าเราต้องไขฝาครอบเมนบอร์ดก่อนนะครับ เพื่อจะทำการแกะสายแพรแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เราก็ถอดฝาครอบเมนบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้ แหนบนะครับ แกะ สายแพร แบตเตอรี่นะครับผม แล้วก็แกะสายแพรสวิตช์ปิดเปิดด้วยนะครับ อันนี้มันจะติดกับตัว แบตมันมันจะทับตัวแบตไว้นะครับ ถ้าเราดึงแบตเลย มันจะทำให้สาย สวิตช์ปิดเปิดขาดได้นะครับผม เราก็ทำการจับเครื่องให้แน่นนะครับ แล้วก็ทำการออกแรงดึงแบตเลยนะครับผม ต่อไปนะครับ ผมจะใช้แบตก้อนใหม่นะครับ เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ขอให้มีมอกรองรับนะครับผม เราก็ใส่แบตก้อนใหม่ไปนะครับผม แล้วก็จัดระเบียบจัดส่งให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาใส่สายแพรแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ ใส่แพรสวิตช์ปิดเปิดนะครับผม พอใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะนำฝาครอบเมนบอร์ดนะครับ มาครอบกลับนะครับ แล้วก็ทำการนำไขควงนะครับ ไขน็อตกลับไปให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ตอนที่เราถอดน็อตตอนแรกนะครับ เราวางให้เป็นระเบียบนะครับ เวลา ประกอบกลับมันก็จะง่ายนะครับผม เราก็จะรู้ว่าน็อตเราถอดมาจากตัวไหนนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์บางรุ่นน็อตแต่ละตัวมันใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับผม อันนี้ต้องระวังนิดนึง ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะนำฝาหลังมาครอบกลับนะครับ โดยการใส่สายแพรสแกนลายนิ้วมือไปก่อนนะครับผม แล้วก็นำฝาครอบสายแพรนะครับ ครอบกลับนะครับ แล้วก็ไขน็อตให้เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนการเปลี่ยนไม่ยากนะครับ แค่ระวังสายแพรแต่ละจุดแค่นั้นนะครับ แล้วผมก็ทำการครอบฝาหลังกลับไปนะครับ ก็โดยใส่จากด้านบนลงไปนะครับ แล้วก็ทำการไล่กดไปเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำถาดซิมนะครับ ใส่กลับไปนะครับ อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ วิธีการสาธิตการเปลี่ยนแบตเตอรี่ vivo วาย สิบห้า นะครับ ท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ